สบายดีทุกคน
สบายดีทุกคน
วันนี้เรามาอยู่ป่าอยู่ดงพี่ทุกคนมาหาคุดกระปูแดง
เป็นตะท้อหลีมาเห็นแล้วกะ มันบ่คือยามนั่น
เห็นคุยมาแล้วกระท้อทุกคนแน่ ดินมันดินแข็งทุกคนย่านนี้นะแต่ว่าเขาย่านนี้นะมันตื้นแล้วกะมันซ้อนทุกคนบางคุยกะซ้อนเป็น3-4ตัวก็มีเขาผู้ไปคุดนะ ซ้อน 2-3ตัว
อะไร
เขาไปคุดไม่ละป้ากระต่าย
โอ้ยบังคุดก่อน
เบิ่งเครดิตนะ
เห็นกับกูแล้วก็ท้อทาโลด
มันแข็งทุกคน ที่ได้กินบ้างวันนี้ ได้อยู่บ่ได้หาตัว
ได้บ่ตัวหนึ่ง
ตัวนึงกระจักแล้วได้หรือบ่ โอ้
โอ้ทุกคนเลยซับ ทำไมค่อยเป็นคนแบบนี้เนาะ ไข่จับเจอ แต่ว่าซับไปแล้ว
ตัวน้อย
ได้ตัวหนึ่งทุกคน
ทุกคนนี่ดีที่สุด นี่ ตัวแรกแค่หวานอุ๊เอ้า อุ้ยซ้อนแบบว่า
ตามหมดเลย
ตู้ทุกคนตัวนี้นะ นี่เนี่ย ต้องระวังเอาเลย ทีมันหล่นมาแล้ว เอ้า นี่แต่ว่าตีมันหล่นมาทุกคนนะคอยดึงเอามา
ได้ตัวเดียวปะ
อู้มันขบ เดี๋ยวสิหาเบิ่งอีกก่อนมันมีตัวซ้อนทุกคน ทุกคน ตัวที่สองเขาก็ตามมาติดๆเลยนี่ผู้เคอๆเดียว นี่ ตัวผู้คือเก่า <laughs> นี่ มันตื้นนี่กะ สินะ
ไม่ได้จักตัว
ทุกคน อันนี้ตัวที่สามเท่านี้ ตื้นบดตัวมันตื้นกันทุกคนนะพอจนซับ เดี๋ยว นี่ตัวผู้อีกแล้ว ตัวมีเยอะทุกคนนะคอจนซับ เพื่อ ทุกคนได้แล้วตัวที่สี่ฮะ มาเบิ่งว่ามันสิเป็นตัวแม่หรือว่าตัวผู้เนาะตัวนี้
ชี้แล้ว
อ้าวโอ้ตกใจเลย มันคอมา
ชี้แล้ว
อุ้ยตัวผู้ตัวแม่เห็นบ่ นี่ทุกคนแต่ว่ามันน้อยตัวแม่นี่ ในที่สุด
น่าภูมิใจตรงไหน
ภูมิใจได้สี่ตัวแล้วทุกคนอ้าว
แล้วเราที่ได้0ตัวล่ะ ได้ตัวนึงอะ ตัวผู้กับว่าตัวแม่เนาะ
โอ้ย
ตัวแม่ ตัวนี้เดี๋ยวว่ากันนี่นะ อ๋อ
นี่ทุกคนตัวนี้เป็นตัวที่หก เบิ่งตัวชาตัวที่หกอุ้ยแต่ กามมันหักเบิ่งแต่กามมันเป็นแต่ตัวเยอะอยู่แต่ทุกคนนะ โอ้ ปวดหมดละ นี่ วิ ตัวเยอะเลยทุกคนนี่ตัวผู้ นี่ ปูแดงโอ๊ย คือหล่นง่ายใช่ปะ
เลือกน้อยจริง ไม่แน่ทุกคนมาเบิ่งกระปูแดง เห็นบ่วะแดด มึงดู ไผ่เห็นเนาะ มือคุดแล้วเด้ อ่านจับออกมากับก้ามมันก็ ออกมาเถอะจ้าเราไม่ทำอะไรเธอหรอกอ้าวเก็บเอาตีนมากะ
เลย
ตีน
ตัวกระปู
เก็บเอา อ๋อคุดอยู่เนาะพี่
มือเน่
ได้ตัวใหญ่ก็อยู่ดงนี่เด้อนี่เด้อ
ตัวผู้
คือมันไม่ได้เจ็บไปเลยแต่มันตกใจเวลามันหนีบ
ตัวผู้ตัวแม่
ตัวผู้ ผู้ เราต้องให้ผู้ชายมาขุดนะมันจะได้ตัวแม่นะ
นี่ตัวนี้ก็เยอะเลยทุกคน สาธุเขาเป็นตัวแม่ นกครั้งนี้ต้องเป็นตัวแม่ซะแล้วอ้า โอ้ยตัวผู้ นี่ เหนียวเติบเลย กามือไปไหม เด้อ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 
ตัวใหญ่บอย
เด้อ ใหญ่อยู่เฮ้ยเอ้ย
นี่ได้เลยทุกคนเขาได้เลยเด้อกระปูนะโอ้เขาได้หลายตัวทุกคนสะท้อนคุดแต่เธอกับบีได้สะท้อนนะคนกระจอก
ทุกคนนี่อุ้ยมีหนามตัวนี้นะป้าหนามบกโลกนึงทุกคน
ตัวใหญ่ผม
นี่
ตัวผู้คือเก่าจ้า
ตัวผู้คือเกาคือมันจะเป็นตัวแม่
หาเนื้อคู่เขานั่งเทาะได้
ปะเฮากับสิพ่อแล้วทุกคนเดี๋ยวสิเมื่อแจ้วเนาะเพราะว่า พ่อได้หลายเจ้าแล้วกับปูเฮากะประมาณ10ตัว10ปลาย เฮากับ
นั่นนี่ทุกคน
สิพ่อละ
ประมาณ13ตัวเนาะท่านตัวนี้นี่ตัวใหญ่ๆเลย
พออากเขาได้ตัวนี้นะ
จำเลยเขาก็เอาเนาะเขา
เมื่อยมันแห้งแล้วทุกคน น้ำมันก็เยอะ กว่าสิได้ชนิดนี้บอกไม่ง่ายเลย โอ้มึงในความเลิกนะ ทุกคนเฮากับมาฮอตเฮิร์นแล้วเนาะมาเบิ่งกับปูแดงค่ะว่ามันเชื้อจากโตทุกคน
นี่ทุกคน เอามาค่ะมา เย้
เหมือนละ
ยังได้อยู่
ตัวแม่ตัวเดียวนี่ก็ซัด อุ้ยตัวโตนี่นะ2 3 4 5 6 7 8 9 10
นี่ทุกคนผลงาน
11 12 13ตัวเท่าตัวน้อยทุกคน
ของค่อยนะทุกคนนี่
กล้าเว้าเนาะ
เอาน้ำมาเชื่อไปนั่ง
ไปลูกไปดูพนันนั่นนะ
อยู่บ่เมง
สวยบอกกระทำมึง
นี่ตัวใหญ่ของเฮาเนาะตัวอันนี้ตัวอากมันเนาะทุกคน ตัวแม่อากแม่โอกมันเนาะ
นี่ทุกคน
เอ๊ะ
ดิงกับกระปูแล้วบัดนี้ จะเงาสักเลย
อันนี้ตัวเราเอง ไม่ใช่ใครไม่ใช่เราเราขุดเอง
คือแบบตีกับกล้ามมันรอดง่ายเนาะยามนี้นะ นะคะรอดละ เอาไปห่อซื้อกับ มันครบเดี๋ยว มันนี่
ตายคักตัว จะเขาขุดนะเลยบีเฮอซับเลยนะเนาะ
คือแบบระวังระวัง จะค่อยขุด
แต่ตัวนี้นะบีซับเลยบีมีข้อบกพร่องเลยตัว
นี่ก็คือเดี๋ยว การตัวบิทับกับอันนั้นสิตีนกับก้ามมันล่น แล้วสิมาปิ้งแล้วก็
ป่น
ป่นทุกคนแต่กระปูหน้านะเขาต้มป่นแต่ว่ากระปูแดงเขามาปิ้งป่น
กามมันดิสิ กามมันกระปิ้งมา โทษเลย
ตัวนี้ก็สับ เอาละกัน
เอาละดูขี้
ไปเดี๋ยวเราจะไปปิ้งทุกคน อันปิ้งเขากับทุกคนสู้ชีวิตกันนะ
ช่วยว่าไหม เฮ้ยเธอตัวว่า
น่าจะเลิกอะประมาณแล้ว
มันปีกะ ชีวิตนี้สร้างรังทดจริงๆ
ตัวนี้ตัวแม่ค่อยจองเลยทุกคนเฮาสิปิ้งจิแล้วเฮาก็สิมองตัวแม่นี่นะสิมองท่ากือ แซ่บกินยามหนาวนี่นะ
โคตรคิดทีเลยจะเผื่อ
ค่อยนี่ล่ะ
เจ็บเกลือแดง ตัวน้อยๆสหามักต่ำ อีกก็มาละมุดโคตรฟาดเลย เจ็บเกลือแดง ชื่อมันเจ็บเกลือแดงคน ตำมันคือแดงๆตำเชือกเกลือ มันเป็นสีแดง แม่แจ๊ก
นี่เอ็มยังกินข้าวหลายกว่า
กินก็ข้าวอยู่ติมัน
มองว่าจะบ้องกระปูกับข้าวเย็นทุกคนข้าวฮ้อนแค่ไหนมันจะมองแสบ
นึ่งข้าวไหม
หอมเลยทุกคน เสียดายตัวแม่ตัวเดียวกับซับเสียซ้ำ ตัวแม่ตัวเดียวอันนี้ ก็ยังแต่ว่าเป็นตัวผู้
พูดมันปลามันดงตัวแม่ตัวเดียว คือจะกินแกงเห็ดเพาะอยู่ได้ หาดอกกระเจียวดีเนาะ
หนึ่งดอกกระเจียว จำแจ่วปลาแดะเนาะ ซุกแล้วบ่ฉัน นี่สุกแล้วทุกคนตัวนี้ ตัวนี้ก็คือสีซุกแล้วเลย นี่ ฮ้อน
ไม่โตมา
ย่างกระปู
กินข้าว แบบ
สุกแล้วทุกคนสุกแล้วโอ้ตัวเอี้ยตัวน้อยๆนะ
กล้ามกับปูทะเล เยอะกินได้เนาะอันตัว
เป็นอะไร
หอนเลย ตัวที่กระปูกล้ามใหญ่ๆอ่ะ แล้วห้องแบบทุบๆ
กระปูป่านะฮะ มันคือกระปูป่า
ๆก็ฮ่า
ตัวนี้
ถือโอกาสไปลิ้นเลยปะ เดี๋ยวฉันจะชวนไป
ยิ้มมึงดู
หอม
นี่สุกแล้วทุกคนปิ้งกระปูเขากะ มาจะเอาท่าลูกละกะลูกผักกาดอีกทุกคนสิป่นกินกับผักกาด กินป่นกินกับลูกผักกาดนะ เอาท่านเสื้อเป้ง
เอาหอมบัวมา
ทุกคน เอาสิมาเตรียมป่นกระปูกันเลย เชิญกระปูผักหอม แต่ละมื้อแต่ละดี ฉันกับไอ้ทูทูทูนี่ก็ไอ้ตัวนี้ เยอะขนาดนั้นแก ไม่ ดิน มันน่าจะเป็นนมหีแห่งเพลง
นี่ก็ย่ามีปัญญาใจ
โลยโลยแล้วบอจะเฮ็ดแบบนี้นะ
โอ้ยไปเลิกเฮ็ดได้ ป่นกับปูแดงไม่เคยกินจ้าเถอะ กินแต่ป่นกับปูหน้าทำเจ้า
แต่ความจริงแล้วกับปูแดงได้ก็อยู่บ้านเท่านี้
ว่าได้มาก็จะเสือแกงไม้พุ่นมีคือเจ๊จะปุ่น นี่คือแกเข็ดน้อยเนี่ยเดี๋ยวนี้นะ จะเห็นตัวจริงที่ไหน อัน บัวเด้อ ยันติดลิขสิทธิ์
ตัวแม่ไปซื้ออยู่พี่
เขาเอิ้นแขวงแขวงวิระบ่แขวงสวรรณเขตได้เนาะบ่
เมืองวีระ
เมืองวิระแขวงสวรรณเขต ว่ามันอยู่แขวงเดียวก่อน คือบอกแกะแบบนี้เถอะ ตอนที่หลังมันก็ไม่อยู่แล้ว
บ้านเขาไม่แกะ
ตัวนี้คือหลังก็เลยคือเงินแต่อีตัวปูรถตัวเนี้ยตัวมัน เห็นก็คือตัวไข่รถ ตัวผู้เลย แบบจะเก็บเงินแบบเก็บเงินได้แล้วก็จะไปไทยอ่ะไปไทย ไปเฮ็ดหยังไปกินอาหารทะเล
จะไปกินอันชิ้นด้านอยู่ไทย
บ้านมึงไม่มีสิดาหรือไง
<laughs> ว่าเธอมีแต่
พูดไปกินอาหารทะเลพูด
จะไปกินกุ้งแม่น้ำ
อัน หอยแครงอันซำนี้อันดิอย่ากินนะ
ไปกินกุ้งแม่น้ำแบบอาหารทะเลแบบบุฟเฟ่ต์
บ่มักกุ้งบ่มักจีกุ้ง อันคันต้มนะได้อยู่กุ้งแบบสุกี้บ่อัน หมูกระทะแล้วเขาจุ่มลงน้ำมันนะ
จะไปกินตำปูม้า
เยอะอันนั้น เยอะปูที่แบบมีเอามือ ของดองแบบกุ้งดองกุ้งสดคือแบบซาชิมอกซาชิมิอหย่างแบบ
เออไปกินปลาเชื่อมกัน มาตามทุกคน
ตามเลยทุกคน มดโตกับปูกับแผล
เหลือแต่ ปลา เป็นจะแซ่บเลยเนาะ ซื้อข้าวหอมดีกว่า มันมีตัวเบอร์พักพร้อม
มาตามเลย
เข้ามาซิมดูเป้ง ได้หวายป่นสวายจะให้แซ่บทุกคน จะได้แต่ห้ามไม่หวาย เดี๋ยวสิมาซิมเบิ้ง นี่ นี่ครับ กลาง
ว่ากูเป็นแม่คนเข้มใครกูเอ็น <coughs> กูฉันนะเขามากันยังมีเข้ม
แซ่บเลย ไปกับข้าวกัน
เอาลูกพักกัน
ครับ เอาเข้ามาแล้วเขาจะ กระโปรง อร่อยมาก ไปไปละ
นึ่งข้าวต่อ
แซ่บขนาด อยากกินกับข้าวฮ้อนๆให้เป๊กแซ่บทุกคน ว้า เกิดอะไรขึ้น ได้ใช่ไหมมาแล้วทุกคนกินข้าว
นี่โหฉันเลย
ป่นกะปูแดง ครับ กินกับลมอากาศทุกคน
อืม
แซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวเหนียว
ข้าวหน่อย แต่ละมื้อแต่ละเดย์
ข้าวเหนียว เหนียวจริง
ช่วยเตาชิระเบิดกู
แซ่บ
<laughs> มันเห็นเราเล็กแซ่บไปอีก